สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยที่รักทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไว้จะไปทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหัวหุ้นรอบต่างจันทร์ถึงศุกร์ครับ พบกันในรอบของวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แป๊บๆก็ปลายเดือนแล้วเนาะ แนวทางของวันศุกร์ยี่สิบสี่ทั้ง สี่นอยและลาวถ้ามาเนาะถ้าลาวมาก็มีลาวด้วยเนาะ ถ้ายังดำเนินปกติเนาะเหมือนว่าลาวจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวมาดูมาดูกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมเนาะอ้าว เรามาสรุปแนวทางของวันที่ยี่สิบสามเนาะใครเห็นกันปังทั้งสี่หน่อยก่อนครับ เฉพาะกิจครับ บนศูนย์สี่สี่ล่างหกเก้าพิเศษครับ สองแปดสองล่างหกสองปกติครับสี่แปดสามล่างสามหก วี ไอ พี สามสามหนึ่งล่างสองห้า โอ้โห ให้เด่นสี่แต่ไม่เจาะสี่สี่เนาะเป็นไงล่ะ ศูนย์สี่สี่มาจนได้อ้าว สายรูดอ่ะสี่มาเนาะยังไงก็ขออภัยหกเก้าให้มาพิเศษด้านไปเฉพาะกิจเนาะ ดูตานะครับ แม่พิเศษ ก็ เด่นหลุดปกติก็เด่นเด่นหลุดไปนะครับหลุดไปเลยเนาะ อืม หลุดกันเป็นแถวเลยนะครับแต่ก็เจาะก็มาอยู่เนาะเจาะก็ยัง ไหลเลื่อนดีปังปุยเย่อยู่เนาะเจาะก็มี หกเก้า หกสอง สามหก แปดสอง สองห้านะแต่เพียงแต่มาอยู่ในรอบ วี ไอ พี หมดเลย แม่ตัวที่ออกนี่มาอยู่ วี ไอ พี เต็มๆทั้งสองแปด หกแปดเนาะ สามหกอย่างนี้ <laughs> อ้าวยังไงก็ตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดครับ มาดูแนวทางสีน้อยมัดรวมในรอบของวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่มีนาคมเนาะ อ่ะศุกร์ที่ยี่สิบสี่ศุกร์สิ้นเดือนเอ้ยขออภัยครับ วันสุดท้ายของสัปดาห์เนาะวันศุกร์ ใครเจ๋งจะปังเศรษฐีเข้ามาจะเป็นใครนั้นมารุนไปด้วยกันนะครับมาร่วมสนุกไปด้วยกันในสี่นอยมัดรวมครับในรอบของวันศุกร์เนาะ สุจพิฆาตสี่นอยและลาวเนาะลาวถ้าไม่มี ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้ใช้ใช้ชุดนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงให้เอาชุดของยี่สิบสี่ไปวันจันทร์นะครับทีเดียวเลยเนาะเอาลองดูนะครับ อ่าเฉพาะกิจครับให้สองสามเจาะ เจาะก็เจาะไปแล้วเนาะ พิเศษให้เจ็ดเก้าก็เจาะตามเด่นไปเลย ปกติก็ให้ห้าสี่ก็เจาะตามเด่นไปเลยเนาะ วี พี ก็แปดห้าก็เจาะตามเด่นให้ อย่าลืมนะครับถึงจะเจาะตามเด่นยังไงก็คือชุดเจาะนำไปใช้ได้กับทุกรอบที่ชอบนะครับ อย่าไปบังคับอย่าไปบีบตัวเองว่าเฮ้ยมันไม่ตรงรอบไม่ใช่นะฮะ แอดไม่ได้แม่นเวอร์ขนาดนั้นที่จะให้แม่นปังทุกรอบเวอร์ทุกรอบเนาะ ก็ยังไงก็สลับรอบก็อย่าลืมครับเช่นเคยทุกวันเรายังใช้กันได้อยู่เนาะเพียงแต่ว่า มาเน้นให้มันตรงกับที่ให้เท่านั้นเองเนาะอ่ะ หกเจ็ดสี่ศูนย์ครับ เลขวันเด่นวันวิ่งรัวๆแน่นอนครับเมื่อวานก็วิ่งกันน่าดูเลยเนาะออก สองตัวตรงๆก็มีเนาะที่วงแดงๆให้เนี่ยบางคนก็จับตรงนี้แหละ ก็ปังอยู่แค่ตรงนี้แหละนะอ่ะยังไงก็ ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับหกหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งอ่ะให้เยอะหน่อยวันนี้ น่าจะมีเฮอยู่สายเบิ้ลหลังจากเมื่อวานมันแอบมาสี่สี่นะครับอ่ะ ฝากไว้เป็นแนวทางทั้งสี่นอยนะครับ ชุดในตารางและนอกตารางดีเนาะตามชุดไหนก็ได้ชอบชุดไหนตามชุดนั้นหรือชอบทั้งคู่ก็เอาเลยครับ มั่นใจก็จัดตามแอดคู่เด่นก็ห้ามพลาดนะครับอ้าวลาวก็ ไหลสามห้าแปดเนาะยังไงก็ฝากไปด้วยครับแนวทางถ้าลาวยังอยู่เนาะ ก็ได้ข่าวว่าวันศุกร์จะไม่อยู่ก็ลองดูครับฝากไว้เป็นแนวทาง ขอให้เฮงๆปังๆทั้งสี่นอยวันศุกร์นะครับอย่าลืมนะดูแนวทางแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจเอมินนำเด้อสวัสดีครับ